สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับลูกชายนะครับพาปู่มาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในนครสวรรค์นะครับคาเฟ่แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่ใกล้ๆแถวกับโรงเรียนนวมินทร์นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีลักษณะมีการถ่ายรูปนะครับกับตุ๊กตาตรงนี้นะครับชายหญิงเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนออกมาค่อยถ่ายนะครับ ถัดจากมานะครับก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าเลยนะครับนี่โอ้โห นี่ครับประตูซุ้มทางเข้านะมีคนกำลังทำความสะอาดนะครับก็ต้องจะอ่านว่าเอเดนคาเฟ่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะสำหรับไว้ซื้อกาแฟนะครับแล้วก็อาหารไปนั่งทานกันนะครับนี่ครับตรงนี้เลยนะครับนี่คนเยอะนะครับหลังจากนั้นผมก็เดินดูรอบๆนะครับก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆไปตรงนี้ก็ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับนี่น่านั่งมากเลยนะครับไม่ร้อนนะครับเย็นสบายครับนี่ดอกไม้สวยงามนะครับเมื่อเดินเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเห็น ควันนะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นไปนะครับนี่ครับมีสถานที่ไว้นั่งนะครับแต่ปู่ขอบายไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าปวดขานะครับจากนั้นก็ถ่ายรอบๆไปนะครับก็นี่ครับนกยูงนะครับท่านผู้ชมนะครับนกยูง หลังจากนั้นก็ ถ่ายใบไม้ไปอันนี้ก็เป็นนะครับเหมือนลักษณะเหมือนตู้โทรศัพท์สมัยโบราณนะครับก็ เข้าไปได้นะครับในลานกว้างตรงนี้นะครับก็จะมีเด็กนะครับเข็นรถเข็น2 คนนะครับแล้วสำหรับให้ท่านที่มาเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปนะครับเมื่อเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นเก้าอี้นะครับทำจากถังน้ำมันนะครับของรถถังรถอะไรนะครับแล้วก็จะมี มังกรนะครับนี่มังกร กรเหล็กนะครับเกาะอยู่ตรงนี้ระวังกัดนะครับท่านผู้ชมนะครับระวังกัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะครับทำจาก วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำกันไปเลยนะครับนั่งแล้วก็อาจจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับตามแรงของน้ำนะครับ เมื่อเข้ามาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นสัมผัสบรรยากาศนะครับที่ตกแต่ง จากวัสดุนะครับนี่ครับปู่ก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับนี่เข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นลานของน้ำตกนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะครับตุ๊กตาส่งยิ้มให้ปู่ด้วยนะครับนะถ้ามากลางคืนก็คงจะมีหลอนนะครับ จากนั้นก็ถ่ายไปเรื่อยๆก็จะมาเห็นนะครับหมูออกไอน้ำนะครับมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นบริเวณน้ำนะครับซึ่งไม่ใช่สิครับนะอันนั้นคือปลานะครับปลาช่อนอเมซอนซึ่งใหญ่มากแล้วนะครับเนี่ยใหญ่กว่าหลานอีกอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของน้ำตกที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับน้ำตกขนาดจำลองยังสวยขนาดนี้นะครับถ้าเป็นของจริงจะสวยขนาดไหนครับร่มรื่นเย็นสบายนะครับพอชมบรรยากาศแล้วนะครับวันนี้ก็มาขอเวลากินก่อนนะครับนี่ครับมีกาแฟนะครับ6 คนนะครับมาทั้งหมด5 คนนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ700นะครับนี่ ขอกินก่อนเติมพลังก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ